อ้าวทีนี้ก็มาเรื่องยึดติดถือมั่น ก็มีแง่พิจารณาหลายอย่าง ก็ว่ากันไปเป็นแง่ๆหนึ่ง ไอ้ความไม่ยึดมั่นที่แท้เอาหลักใหญ่ก่อนนะ ความไม่ยึดมั่นที่แท้เนี่ย มันเกิดจากปัญญาที่รู้ถึงความจริงของสิ่งนั้นๆแล้ว พอใจรู้ความจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปยึดเพราะมันรู้แล้ว แล้วจิตมันเป็นอิสระ คือไอ้ตัวเป็นอิสระเนี่ยจิตมันไม่ได้เป็นอิสระได้เอง จิตจะเป็นอิสระได้ด้วยปัญญานะ ไม่งั้นจิตมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละ อ้าว สมมติว่าอันนี้ยกตัวอย่าง มีคนเอาทองมา เอาละเอาคนปุถุชนเนี่ยยังมีความโลภอยู่ นายขอเอาทองมาให้นายกอ บอกเนี่ยแหมผมขายถูกที่จริงมันบาทหนึ่งมันต้องเป็นหมื่นนะเดี๋ยวนี้ผมจะขายให้ท่านบาทละ500นั่น ตอนนี้ก็โลภอยากได้ใช่ไหม ตาลุกเป็นไฟเลยตอนนี้จิตยึดเลยใช่ไหมอยากจะได้ยึดเลยโอ้ต้องเอาให้ได้แล้วเนี่ยไอ้ทองกี่ช่างเนี่ย บาทละแค่500เนี่ย ต้องเอาให้ได้ตอนนี้ยึดติดถือมั่นต้องเอาให้ได้แล้วหาทางต้องหาเงินให้ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือจิตมันติดแล้ว พอเกิดปัญญารู้นะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไอ้นี่มันทองเก พอรู้ว่าทองเกเนี่ยนะจิตท่านจะต้องไปถอนยึดไหม จะต้องไปพยายามไม่ยึดไหม ไม่ต้องหรอกมันหลุดเองเลยจริงไหม เข้าใจไหมฮะ ปัญญาเนี่ยเป็นตัวทำให้จิตหลุดพ้น ทีนี้มนุษย์ปุถุชนเนี่ยเรามีไอ้ความโลภมีโทสะมีโมหะอยู่ไอ้โลภะโทสะโมหะก็ทำให้เรายึดกับสิ่งต่างๆว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสนองความอยากความต้องการ เกิดวันใดวันหนึ่งเรารู้สภาวะธรรมนี่ที่ท่านสอนให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือให้รู้ภาวะที่เป็นจริง พอรู้ความจริงชัดเจนเนี่ยจิตมันหลุดเองถูกไหม เหมือนกับรู้ของเกเนี่ยพอรู้ว่าไอ้นี่แหมเราอยากก็ได้มานักหนาที่จริงมันไม่มีสาระอะไรเลย พอรู้ว่าไม่มีสาระปั๊บเนี่ยจิตมันไม่ต้องไปปลดเปลื้องมันหรอกมันหลุดเองจริงไหมจริง เพราะฉะนั้นไอ้จิตที่ว่ามันไม่ยึดมั่นเนี่ย ที่แท้เนี่ยต้องเป็นไปเองด้วยปัญญา จิตที่ว่ามันไม่ยึดมั่นเนี่ยที่แท้เนี่ยต้องเป็นไปเองด้วยปัญญา พอเกิดปัญญารู้ที่ท่านสอนให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือให้รู้ภาวะที่เป็นจริง พอรู้ความจริงชัดเจนเนี่ยจิตมันหลุดเอง พอรู้ว่าไม่มีสาระปั๊บเนี่ยจิตมันไม่ต้องไปปลดเปลื้องมันหรอกมันหลุดเอง ท่านจึงสอนให้พัฒนาปัญญาให้เจริญวิปัสสนาเพื่อจะรู้แจ้งสภาวะธรรมเห็นความจริงของสิ่งนั้น ว่ามันไม่น่ายึดไม่น่าเอาหรอกมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดกันในบัดนี้ ถ้ารู้จริงเมื่อไหร่มันหลุดเอง เอาเลยนะครับเป็นว่าจิตเป็นอิสระด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งความจริงเข้าถึงสภาวะ ท่านจึงสอนให้พัฒนาปัญญาให้เจริญวิปัสสนาเพื่อจะรู้แจ้งสภาวะธรรมเห็นความจริงของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จะมา บอกว่าไม่ยึดมั่นไม่ยึดมั่น เอาละทีนี้มาถึงขั้นที่สองอันนี้ได้ตัวหลักการก่อนนะ เอาทีนี้ก็มาขั้นที่สอง คนทั่วไปก็ยังไม่ถึงภาวะนี้จิตมันยังมีปัญญาไม่พอ มันก็ยังยึดมั่นอยู่มันก็ยังอยากได้อยู่แต่ท่านสอนว่าความอยากความยึดมั่นไม่ดีมีโทษทำให้เป็นทุกข์ในส่วนตัวทำให้แย่งชิงกันเกิดปัญหาเดือดร้อนอะไรต่ออะไรเบียดเบียนกันเราก็เห็นด้วยว่าความยึดมั่นเนี่ยไม่ดีนะ ตอนนี้เราเห็นด้วยด้วยเหตุผลนะ ใช่ไหมแต่ว่าปัญญาเรายังไม่ถึงสภาวะที่เห็นในความไม่มีสาระอะไรหรอก อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ยังไม่เห็น แต่ว่ารู้เข้าใจในเหตุผล ใช่ไหมท่านว่าไม่เที่ยงมันก็จริงไม่เที่ยงแต่ว่าจิตมันก็ยังไม่ได้เข้าถึงสภาวะนั้นปัญญาที่จะทำให้จิตเป็นอิสระยังไม่มี แต่เรารู้ด้วยเหตุผลเท่าที่คิดได้ว่าจริงของท่าน ก็เลยเราก็เห็นด้วยว่าไม่ควรยึดมั่น แต่ที่จริงนั้นจิตยังยึดอยู่ เราก็บอกไม่ยึดมั่นทีนี้ก็มาแล้วฉันจะปฏิบัติไม่ยึดมั่นตอนนี้ไอ้การไม่ยึดมั่นของเราเนี่ย เป็นการยึดของเราในความไม่ยึดมั่น ก็จึงบอกว่า ปฏิบัติด้วยความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น คือเอาความไม่ยึดมั่น มาเป็นเป้าหมายแล้วก็มายึดความไม่ยึดมั่นอีกที เป็นความยึดมั่นซ้อนสองชั้น นั้นปุถุชนนั้นจะปฏิบัติความไม่ยึดมั่นได้เพียงด้วยความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติไม่ดีจะเป็นความยึดมั่นซ้อนสองชั้น แล้วกลับเป็นอันตราย โอ้ยนี่ก็ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเราไม่ใช่บ้านของเราช่างมันเป็นไงไม่ต้องยุ่งไม่ต้องไปใส่กุญแจใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่ลูกเมียเรา ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปยึดมั่น เลยตกลงไปไง เสียหายเลยใช่ไหมอันนี้คือความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ก็ต้องปฏิบัติไปตามเหตุผล แม้ท่านที่ไม่ยึดมั่นนั้นก็ท่านก็ไม่ยึดมั่นในปัญญาเป็นอิสระ แล้วในทางปฏิบัติท่านก็รู้ว่าอ๋ออันนี้เราทำด้วยเหตุผลก็ทำไปตามเหตุผล แต่คนที่ ทำด้วยความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่นเนี่ย จะเสียด้านเหตุผลปฏิบัติผิดไปเลย เพราะเอาความไม่ยึดมั่นมายึดเข้าไว้เข้าใจนะฮะ เอาละทีนี้ก็คือว่า มันสุดฝ่ายดีกับสุดฝ่ายไม่ดี สุดฝ่ายดีก็คือบรรลุจุดหมายว่ามีปัญญารู้แจ้งเห็นสภาวะไม่ยึดมั่นจริงๆด้วยปัญญาทำให้จิตหลุดพ้น สองก็คือคนที่ยังไม่ได้หลุดพ้นเลยแต่ไปเห็นดีเห็นงามในเรื่องความไม่ยึดมั่นและเอาความไม่ยึดมั่นนั้นมายึดไว้นะ แล้วถ้าไม่ได้ระวังตัวก็เลยกลายเป็นหลงและปฏิบัติผิดพลาดทำให้เกิดความเสียหายเป็นสุดโต่งที่ไม่ดีเสียสุดข้างเสีย นี้วิธีปฏิบัติสำหรับปุถุชนที่พอดี ก็คือว่ารู้ว่าเรายังไม่ได้มีจิตหลุดพ้นเป็นอิสระจริงเรายังปฏิบัติอยู่ ในการปฏิบัติของเราก็คือเราฝึกตนเองเรารู้ว่าความยึดมั่นนั้นไม่ดีหรอก นะสิ่งทั้งหลายมันมีสภาวะของมันมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นต้นมันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากของเราหรอก เราไปยึดมันก็ไม่ได้อะไรเราก็บีบคั้นจิตใจของเรา สิ่งทั้งหลายมันไม่เป็นไปตามความอยากความปรารถนาของเราแต่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เราจะต้องรู้ตามเป็นจริงอย่างนี้เพราะฉะนั้นยึดมั่นไปไม่มีประโยชน์เราต้องปฏิบัติไปตามเหตุปัจจัยได้ปัญญา สำหรับมนุษย์ปุถุชนก็ทำได้แค่นี้ก็ดี เพราะนั้นเราก็ฝึกตนในการที่จะไม่ยึดมั่น เอาละมาจับได้ที่นี่ เป็นปุถุชนเมื่อรู้ว่าความยึดมั่นไม่ดี ควรปฏิบัติให้ถึงความไม่ยึดมั่น เราก็ฝึกตนเพื่อให้พ้นจากความยึดมั่น เจริญวิปัสสนาเพื่อจะรู้แจ้งสภาวะธรรมเห็นความจริงของสิ่งนั้น ฝึกตนเพื่อให้พ้นจากความยึดมั่น อย่าไปขึ้นมาก็ฉันไม่ยึดมั่นก็ไปเลยเข้าใจไหมฮะ ควรฝึกตนเพื่อให้พ้นจากความยึดมั่น จับได้ยังนะอ้าว แปลว่าเราปฏิบัติให้พอดีก็คือฝึกความไม่ยึดมั่นเจริญวิปัสสนาเพื่อจะพัฒนาปัญญาให้รู้แจ้งถ้าอย่างนี้ไม่เสียหาย ก็มีความตระหนักแล้วก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควร